สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะมีช่องชายเช่าอีกแล้วนะทุกคน แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิว skin กาเมนของนักบวชหญิงนะ และนี่ก็จะเป็น ท่าทาง skin กาเมนของนักบวชหญิงนะทุกคน คือท่าทางเปิดออกมาเนี่ยก็ ไล่สเก็ตมาเลย แตกด้วยสเก็ตแตก หมุนอยู่นั่นน่ะนางคงไม่เวียนหัวหรอกมั้ง ไม่เวียนหรอกกิ๊กี้อยู่ปกติกี้ไม่เวียนกี้ เนี่ยก็คือ skin กาเมนเนี่ยเราเพิ่งได้มาเมื่อวานนะทุกคนคือแบบ ลุ้นวินาทีชีวิตเลย ลุ้นวินาทีชีวิตจริงๆทุกคนแล้ว perk ที่เราจะเอาไปก็จะเป็น369นะทุกคน คราวนี้ก็มาเราจะเจอด่านอะไรนะทุกคน เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะเจอด่านอะไร ตึ๊บตึ๊บอีกหนึ่งสิ อีกหนึ่งขีดทุกคน อีกหนึ่งขีด รอแตก รอกระจกแตกทุกคนเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมโทรศัพท์เรามันแตกช้า หูทุกคนและด่านที่เราได้ก็จะเป็นด่านป่าวงกตด้วยนะ คือไม่ต้อง สงสัยว่าเรามาเล่นด่านอะไรมาเล่นโหมดอะไร คือโหมดไอเนี้ยมันปิดไปแล้วนะไอโหมดฝันร้ายอ่ะคือแล้วก็ dev เขาเอา map ป่าวงกตเข้ามาอุ้ย hunter มาแล้วยังอธิบายไม่จบเลย hunter เป็นปู่โจนะทุกคน warp เซียววิ warp เซียววิค่ะทุกคน warp เซียววิเก้เป็นแมลงสัตว์ยิ่งตุยเลยเก้มายุ่งทำไมเก้ warp เซียววิเก้ warp เซียววิเก้ ดัดเสียงแทบไม่ทันเลย ตอนนี้เรากำลังเข้าไปที่บ้านใหญ่นะทุกคน อันนี้เราเรียกว่าบ้านใหญ่นะ คือมันเหมือนบ้านใหญ่ เอาละจังหวะนี้กาเมนล่างมาหาเพื่อนนะทุกคน แล้วตอนนี้กำลังจะขึ้นข้างบน โจเซฟง้างตีมันไม่โดนนะทุกคน ข้ามหน้าต่างกลับเข้าไปแล้วก็ไปปั่นไฟอย่างโอ้ลดเสียงก่อนเสียงดัง เข้ามาปั่นไฟแบบสวยๆเหมือนคนที่เพิ่งได้ skin มาใหม่ ส่วนใครที่ได้ skin นี้มาก็คอมเมนต์ด้วยนะ แล้วส่วนใครที่อยากเล่นกับเราเนี่ย เดี๋ยวเราจะทิ้งชื่อไว้ข้างใต้ทุกคลิปเลยนะ skill check โคตรเล็กเลย ตอนนั้นนักบวชหญิงคนนั้นล้มไปแล้วอ่ะอุ๊ยเราขอโทษนะเพื่อน คือเราไม่รู้ เดี๋ยวเราก็น่าจะต้องไปช่วยเขาแหละ เพราะว่าเรามีไทยนะทุกคน ส่วนใคร ที่ลืมสังเกตก็คือฉันเอาไทยมานะ ฉันบอก perk ทุกคนไปแล้ว มา งั้นเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนกันเลยดีกว่า เป็นกาเมนสาวเล่นสเก็ตในนรก สาวเล่นสเก็ตในนรกก็ดีนะทุกคน คือไอ้ skin เนี้ยเราไม่ชอบไอ้ตรงเครื่องประดับอะทุกคน คือชุดมันแดงตัดกับดำใช่ไหม แต่เครื่องประดับมัน เงินกับเทาอะมันไม่ค่อยสวยนะทุกคน เอาแล้วน้องมาสิงเรา ตอนนี้นักบวชหญิงโดนตีไทยไปแล้วนะทุกคน ใครเชียร์นักบวชหญิงให้รอดบ้าง ตรงนี้มีกล้องโจเซฟนะ แต่เราไม่สนใจ เดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องเดิมที่เพื่อนเคยปั่นไว้ดีกว่าทุกคน ไปปั่น ไปปั่น ไม่ปั่นแล้วเกมมันจะรอดได้ยังไง ไปปั่นเถอะ นะ คือเราอัดมาหลายตาแล้วแกมันเจอแต่แบบตีบงบงเว้ย ขนาดไปกับเพื่อนก็เจอแต่ตีบงบงอะ คือวันนี้มันเป็นวันอะไรก็ไอ้ปั่นแตก ปั่นแตกเดี๋ยวฮันก็มาหาหรอก คือตอนนี้เราเลือกที่จะไม่ไปช่วยแล้วนะทุกคน เพราะเราไปช่วยเขาแล้วเราก็จะไม่ไปช่วยเพราะไทยหมดนั่นเองนะคะทุกคน งั้นก็ปั่นไฟเครื่องนี้ให้เสร็จไปเลยละกัน นักบวชหญิงเขาปั่นไฟช้านะทุกคน เขาเป็นตัวช่วย ไปวับเอ้ย เด้อ warp ลงไปข้างล่าง ทุกคนคือเราจะ warp ออกไปข้างนอกเว้ย แต่มัน warp ลงมาข้างล่างอ่ะ คือเราไม่เข้าใจอ่ะ บางทีประตู warp ของนักบวชหญิงอ่ะ มันก็จะมีมุมที่ไปด้านล่างใช่ไหม แล้วเราอ่ะอยากไปข้างหน้าแต่มันไปด้านล่างให้เรา แล้วเราอยากไปด้านล่างแต่เราไปด้านหน้า มันก็ งงกับสิ่งที่ตัวเองพูด ตอนนี้ก็มาโฟกัสที่เกมกันนะทุกคน ปั่นไฟอยู่ เอ้ามาฮิวไหม เอ้า What is this เขาวิ่งหนีไปเลยอะแล้วเขาก็ไปฮิวด้วยกันอยู่2ตัวน่ะนะ ตอนนี้นะโจเซฟเขาก็ได้ถ่ายรูปแล้วก็ลดมิติ ลดเครื่องปั่นว้า กิเก้มันไล่ทำไมกิเก้ ปูโจ ปูโจมันไล่ดูทำไมกิเก้กิเก้เก้ว้ายเก้หรือว่าตอนนี้มัน warp ได้เก้เก้เก้ตรงนั้นมัน warp ได้หรือเปล่าเนี่ยเก้มัน warp ไม่ได้เก้เก้เดินแล้วเก้เก้ คือตรงนั้นน่ะเราสงสัยว่าทำไมมัน warp ไม่ได้ มันควรที่จะ warp ได้นะทุกคนว้ายเก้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 หนีไปเลยเก้เก้ไม่สนใจแล้วเก้เก้หนีไปเก้จะปั่นไฟเก้ไปปั่นไฟ กว่าจะสงบได้ทุกคน กว่าจะสงบได้ คือโจเซฟคนนี้มันหลายใจอ่ะทุกคนเขาไล่เราเขาก็ไล่ไม่จริงจังอ่ะเขาไล่แล้วเขาก็หนีไป ปะ ชึง กด skill check โดนแถบสีเหลืองด้วยนะทุกคน ถ้าเรากด skill check โดนแถบสีเหลืองเนี่ย มันจะทำให้การปั่นไฟของเราเร็วขึ้นนะทุกคน แล้วตอนนี้ใครโดนไล่ ตอนนี้ไม่มีใครโดนไล่นะ เราก็ ปั่นไฟไปต่อละกัน แล้วก็ skin เนี้ยมันหน้าขาวมากอะเป็นแบบ เป็นนางอเวจีเล่นในนรกแต่หน้าขาวหรือเปล่า เดี๋ยวเราโทรเดี๋ยวเรา call หา หมอดีกว่าจึ้ย ทำไมมันอยู่ใกล้กันขนาดนี้ แล้วจะโทรไปทำไม อ้าว โจเซฟเหมือนจะตี warp ของเรานะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราหนีไปก่อน กิเก้มาไล่ทำไมกิเก้ เก้หนีไปเก้ ไม่เอาดีกว่าแกคนนี้รู้สึกว่าจะอาการหนักนะเนี่ย มาให้หิวไหมกี้มาให้หิวมาให้หิวมาหิวกี้หน่อยเก้เก้ อ๋อปั่นไฟกันก่อนดีกว่านะถ้าเราไม่ปั่นเราก็ตายนะ พวกพี่ๆคะมารักษาแผลใจให้น้องหน่อย อ่ะฮิวเซียวให้ฉันด้วยสิ มา อ่ะฮิวเสร็จละไปปั่นเถอะ มาร่วมด้วยช่วยกันปั่นไฟกับน้อง แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปปั่นเครื่องเดิมที่เราปั่นค้างไว้นะไหนเราขอลองเข้าวาร์ปนักบวชคนนี้ดิอ่ะ วาร์ปทำไมมันสั้นขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องเดิมของเราก่อนนะทุกคน เดินย่องย่องย่องปั่นปั่นปั่น คนตอนนี้เราตั้งใจปั่นไฟมากเลยอะ ทั้งที่เป็นตัวช่วยแต่ตั้งใจปั่นมากเลยอะ เดี๋ยวเราจะปั่นให้ได้99นะรอนักบวชหญิงอีกคนหนึ่งลง ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะทุกคน ตอนนี้แบบ เดี๋ยวฉันก็จะขอเร่งคลิปแล้วกันนะทุกคนคือคลิปมันยาวมาก อะตอนนี้ก็คือไม่ต้องเร่งคลิปแล้วจ้า คือเขาไม่ยอมให้เราจุดสักที นักบวชหญิงคนนี้เขาไม่ยอมให้เราจุดสักที คือฉันรู้สึกว่าฉันขี้เกียจตัดคลิปฉันก็เลยไม่เร่งคลิปนะทุกคนอาจจะตัดเสียงภาคฉันไปนิดนึงก็ขออภัยด้วยจ้า แล้วก็ฝั่งตรงนั้นเขาทำอะไรกันอยู่นะ ตรงนั้นเขาทำอะไรกันอยู่เตรียมเครื่องแล้วจ้า มันเตรียมเครื่องแล้วจ้ามันเตรียมเครื่องแล้วจ้าไหนเราขอไปดูสถานการณ์เบื้องต้นก่อนนะทุกคน เขาวาร์ปก่อนไม่รู้จะเข้าเล่นทำไมเนี่ย คือนานๆทีเราจะหยิบนักบวชหญิงมาเล่นไง เดี๋ยวเตรียมเครื่องแล้วเตรียมเครื่องแล้วทำไมอะไม่ล้ม ปู่โจเขาถ่ายรูปนะทุกคน โอ้โหแล้วอยู่ตรงนี้ยังจะแอบอีกนักบวชหญิงคนนี้นี่ ไปจุดสิ จุด นักบวชหญิงจุด ดีเลิศคือตานี้น่าจะรอดสี่ได้นะทุกคนเรารู้สึกว่าเรามีแววจะรอดสี่ได้ โจเซฟสับ skill มานะทุกคนแต่เราไม่รู้ว่าโจเขาจะสลับมาตรงนี้หรือเปล่า แต่เรารู้สึกว่า skill teleport ของนางน่าจะแบบยัง cooldown อยู่งั้นแล้วก็เปิดประตูไปเลยละกัน ละจีเราไปแอบกันอยู่ตรงนั้นคิดว่าหันมันไม่เห็นเลยหรอกี้ เปิดประตูเปิดประตูหน้าต่างออกเต็มบ้านที่ได้ไม่เคยออกมานานเจ๊จ้าจ้าจ้าสลัดทันได้ ลองถูกปอด งั้นเดี๋ยวเราก็ออกไปเลยละกัน วิ hunter วะมาน้อง น้องอ้าวน้องตาย น้องตายอะทุกคนสงสารน้องโอ้โห แรงกวางกันหมดเลยนะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรา ถ้ บ รอกระจกแตกก่อนนะทุกคน คือกระจกแตกทำไมมันต้องมีกระจกแตกด้วย ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็สำหรับคลิปนี้ใครอยากให้รีวิวอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ คลิปนี้ก็จบไปแล้ว บ๊ายบาย
ทำไมสั้นจังเลย ทำไมนี่สั้นจังเลยลูก
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะทุกคน